นี่
ดู ผิวพรรณหน้าตาพวกเจ้าหล่อเหลา คงเป็นลูกคนรวยละสิท่า
คนนี้
คนนี้เลย
คนนี้บ้านรวย
คนนี้ด้วย
ถ้างั้นก็ส่งของมีค่ามาให้หมด
อยากสลับไหม
ไม่เอา เอาเหมือนเดิมดีกว่า นี่ไงของมีค่าไปแล้ว
อย่างนี้ก็เข้าทางเขาแล้วล่ะ
เล่นเหมือนเมื่อวานสิเจ้านะ
เมื่อวาน เล่นอะไรกันเหรอ
เล่นให้
ไม่ได้มา
จอมโจรเดย์สองดูหน่อยสิ ว่าชายพีทำอะไรไว้เมื่อวาน
พี่โจนค่ะ
เออ
พี่โจน
ข้าไม่คิดมาก่อนว่าจะต้องรับมือกับอะไรแบบนี้
ท่านอย่าบอกนะ
เมื่อวานหล่อแล้วสิท่า พูดมากแล้วกันถ้าไม่อยากให้หนุ่มหน้ามนต์นี่เจ็บตัวแล้วก็
เออ
ส่งเงินมา
ข้าไม่มีข้าไม่มีเงินเลยสักบาท
ถ้างั้นข้าจะยิงเจ้าแล้วนะ
ฮะ เจ้าจะยิงข้าเหรอ เออทำไงดีอะทำไงดีอะ ยิงเลย ทำไงดีอะทำไงดีอะ
ฉันว่า เราต้องใช้ความน่ารักของเรานั่นแหละ
ทำไมอะ
ในการเอาชนะใจเขา
เฮ้ย คิดได้ไงเนี่ย ทำจริง
นั่นแหละ เดี๋ยวฉันทำก่อนแล้วเดี๋ยวเธอทำตาม แบบเหมือนเป๊ะๆเป๊ะๆอ่ะฉันเริ่มละ
เหมือนเป๊ะๆเลยเหรอ อ่ะเธอเริ่มก่อน
พี่โจนค่ะ
เอาเป๊ะๆเลยเหรอ
เป๊ะๆนะ พี่ ปล่อยเรื่องไปได้ไหม ได้ไหมคะ
ข้าต้องการแค่
ไป
ของ มีค่าเท่านั้น
อย่างเจ้า ทำยังไม่ได้เลย คิดภาพข้าทำ มันจะได้เหรอ
ได้ เสียงด้วยนะเสียง
พี่จอนน่ะพี่จอน ปล่อยปล่อยพวกเราไปเถอะนะ นะ โอ้ โอ้ไม่มีอะไรจะให้จริงๆนะเนี่ยอืม
จังหวะนี้แหละ มิวสิก
อยากเจอหน้าเธอทุกวัน อยากอยู่ข้างเธอได้ไหม และพร้อมวุ่นวายคนที่เพ้อใส่ใจ yeah ก็มันไม่รู้ทำไม เธอใจมันไม่ไหวแค่อยากจะคิดจนเวลาไม่เรื่อยไป
คำต้องพูดที่ต้องพูดคือเราแค่เพื่อนคำต้องห้ามที่ต้องเงียบก็คือชอบเธอเป็นได้แค่เป็นได้แต่กินกับพีอยู่ข้างอยู่คอย take care
ก็ให้ไปแล้วทั้งใจ อยากบอกแต่ไม่อาจพูดไป
ได้แค่ฝันว่าเธอรักกัน
น่ารักไม่ไม่รู้แต่รอให้รักอยู่ไม่รู้ไหมดูแลแบบไม่พักระวังได้รักไม่ใช่ผลักใส ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan แต่แค่เวลาเธอเหงาก็โอเค น่ารักไม่ไม่รู้แต่รอให้รักอยู่ไม่รู้ไหมดูแลแบบไม่พักระวังได้รักไม่ใช่ผลักใส ได้ได้เป็นแค่ only friend ไม่จำเป็นต้อง only fan แต่แค่เวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ ได้แค่เวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
เสร็จข้าละ
ในที่สุด
เฮ้ยพวกเราตำรวจมา ทางไหนซ้ายหรือขวา
เออ
เธอ
เออ
ลุกขึ้นมาก่อน
เออ
อ่ะ
เออ
เราต้องทำใจดีไว้นะ
ฉันคงจะไม่รอดแล้วล่ะ ก่อนฉันจะไป ฉันอยากจะบอกเธอว่า
ว่า
ตอนที่ฉันไม่อยู่แล้ว อย่าเยอะนะ เดี๋ยวคนอื่นเขาจะ รู้สึกเหมือนฉัน เธอเรื่องมากบางที เรื่องเยอะบางวัน
เดี๋ยวถ้าไม่อยู่ให้เรื่องเยอะอย่ามาพูดนะ
น่ารัก เธอ
ตื่นขึ้นมาก่อน
อย่าใช้เงินเยอะด้วยนะ รู้ว่ารวย ซื้อรถสปอร์ตตั้งหลายคัน เพชรเต็มบ้านเลย
เธอเงียบเถอะ พูดเยอะเกินไปแล้ว ช่วยด้วย
เอาเลยป่ะ
ย่าออก
อ่ะ
ช่วยด้วย
โอ้ยชายพีชายกิน ลุกขึ้นมาเถอะลูก
นี่มันอะไรกันคุณหญิงย่า
ย่าอยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้มันคือแผนการของย่าทั้งหมดจ้ะลูก ชายกิน นี่มึงหลับใช่ไหมเนี่ย
ฮะ หญิงย่า
ชายกินลุกขึ้นมาลูกอันนั้นน่ะมันเป็นกระสุนปลอมลูก
อ้าว โห อันนี้ผมยังไม่ตายเหรอเนี่ยซ้อมเต้น เต้นได้อยู่
แม่จริงๆเลยเป็นไม่ได้นะไม่อยากจะให้ลูกไปก็มาดีคะจริงๆเลยนะลูก คือย่าอยากจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นบททดสอบที่ย่าเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อเป็นการทดสอบชายพีกับชายกิน ว่าชายพีกับชายกินน่ะแท้ที่จริงแล้วว่าหลานทั้งสองคนน่ะรักกันหรือไม่ แต่วันนี้มันได้พิสูจน์แล้วว่าหลานทั้งสองคน เขารักกันลูก ใช่ไหมลูก เห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นย่าก็เลยอยากจะบอกว่า
สมบัติ สมบัติ
ยัง
ยัง
ยังไม่หมด
ยังมีบททดสอบอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบททดสอบลูก อันนี้มันแค่บททดสอบแรกลูก แต่แค่นี้ย่าก็ดีใจแล้ว ที่เห็นหลานทั้งสองคนน่ะ เขารักกัน มานี่สิลูกมาตรงกลางมาตรง center สิลูก เอาบังกูหมดเลย ชายพีชายกิน
ครับย่า
วันนี้ ย่ามีความสุขที่สุดเลยที่รู้ว่าหลานทั้งสองคนนะแท้ที่จริงแล้วหลานทั้งสองคนก็รักกัน สาบานกับย่าได้ไหมลูก ให้ย่าได้ ได้นอนตายตาบอด
ตาหลับ
จับมือกันสิลูกจับมือ และสาบานกับย่าสิลูกว่าหลานสองคนเนี่ยจะรักและดูแลกันตลอดไปสาบานสิลูก
สาบานได้เลยย่า
สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนอ่อนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ
ต่อให้ฉันเจอสาวงามมากมาย หัวใจฉันแกร่งดังภูผา
ขนาดพบเจอดารา เล่นหูเล่นตาฉันยังไม่สน
แม่สาวหน้ามนต์เหมือนคนวันก่อน ที่เธอเจอนั้นเป็นแค่เพื่อนกัน
ขนาดแค่ฝันฉันยังไม่กล้า เพราะว่าใจฉันมันมีแต่เธอ
ขนาดนางงามฉันยังไม่มอง นางฟ้าจ้องตาฉันยังไม่สน คนมากมายหลายคนดารา แต่ว่าใจฉันนั้นมีแค่เธอ สาบานได้เลยไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน โอ้แม่บังอ่อนยังอ่อนไปเลย หัวใจทั้งดวงฉันมอบให้เธอไปหมด ตั้งแต่วันแรกที่เราพบกัน สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ สาบานต่อหน้าดวงดาวสาบานต่อหน้าดวงจันทร์ฉันไม่เคยรักใครมากกว่าเธอ
ขอเสียงให้พี่ๆนักแสดงทุกคนหน่อยครับ ขอเสียงหน่อยครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดี ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนก็ดีใจมากๆเลยที่ได้พี่ๆทุกคนมาสร้างสีสันให้กับคอนเสิร์ต Double Trouble ของเรานะ พี่ๆมีอะไรแบบจะกล่าวสักเล็กน้อยไหมครับ
ก็เป็นคำขวัญละกันไอ้สุภาษิต
สุภาษิต
สำหรับละครเรื่องนี้
ครับ
โลภะโทสะจะโมโหนะ คือ ลิขิตฟ้า ก็ไม่สู้มานะมากินข้าวกันแล้ว ก็เสี่ยงแต่ก็ลองดู
เดี๋ยวลองดูพี่โบมีป่ะวะ
ฮะ
มีไหม
พี่เหรอ ก็มีนะ <laughs> คืองี้ฝากไว้ให้คิด
ครับ
หลายใจมันไม่ดี หลายทียังพอไหว
อันนี้บอก
อ๋อไม่หมายถึงว่า จัดคอนเสิร์ตหลาย ๆ ทีก็ยังให้
อ๋อ
เออ ไม่บอกใคร
อ่ะ เราอะ แรปเปอร์ชื่อดัง มีอะไรจะทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งไหม ตั้งแบดบอย
ตั้งแต่แปลรัก พวกมึงทำงานกันไม่พักเลย เราไปด้วยกันนะ ขอบคุณนะ
อ่า
ขอเสียงให้พี่โจ๊กพี่โฟ พี่ตั้งพี่ตั๊กแล้วก็พี่เฟิร์นหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พี่ตั๊กพี่เพิร์นมีอะไรจะทิ้งท้ายไหมครับ
ให้แม่ให้แม่ให้แม่ทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
เอาละสิโยนขี้ให้กู ทำไมล่ะลูกเป่ายิงฉุบกันเป่ายิงฉุบกันเป่ายิงคนชนะคนชนะคนนั้นเป็นคนทิ้งท้ายนะลูกนะอ่ะเป่ายิงอ้าวลูกชนะพูดเลยลูก
ค่ะ โอ้ย โอเค วันนี้ happy ค่ะ รีบไปค่ะ มีเปลี่ยนอีกหลายชุด
โอเค ขอเสียงให้ทุกคนนะครับ
ขอเสียงหน่อยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ